เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยผูกพันยังมั่นคง นางคำตัน ศรีหวังใจ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนนครชัยประชาสรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต 2 นางคำตัน ศรีหวังใจ เกิดเมื่อวันที่ 9 มกราคม ปีพุทธศักราช 2504 ณ จังหวัดอุดรธานี ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ 45/1 หมู่ 13 ตำบลนากลาง อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู ประวัติการศึกษา จบระดับชั้นประถมศึกษา ณ โรงเรียนบ้านกกค้อกกโพ จบระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ณ โรงเรียนคำแสนวิทยาสรรค์ และจบระดับปริญญาตรี ณ วิทยาลัยครูอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี ประวัติการรับราชการ บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2536 ตำแหน่งครู 2 ระดับ 2 โรงเรียนบ้านหนองแต้ศึกษาประชาสรรค์ อำเภอนากลาง จังหวัดอุดรธานี วันที่ 1 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2530 ดำรงตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนชุมชนนาคำไฮ จังหวัดหนองบัวลำภู วันที่ 20 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2537 ดำรงตำแหน่งอาจารย์ 2 ระดับ 5 โรงเรียนบ้านโป่งแคศรีถาวร สปอ.นากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู วันที่ 1 มกราคม ปีพุทธศักราช 2543 ดำรงตำแหน่งอาจารย์ 2 ระดับ 6 โรงเรียนกุดแห่วิทยา สปอ.นากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู วันที่ 1 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2544 ดำรงตำแหน่งอาจารย์ 2 ระดับ 7 โรงเรียนนครชัยประชาสรรค์ อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู วันที่ 24 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2547 ดำรงตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนนครชัยประชาสรรค์ อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู วันที่ 21 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2552 ดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนนครชัยประชาสรรค์ อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู จนถึงปัจจุบัน รางวัลและความภาคภูมิใจสูงสุดในการทำงาน นางคำตัน ศรีหวังใจ ได้รับรางวัลจากคุรุสภา ด้านครูสอนภาษาไทยดีเด่น คติประจำใจในการทำงาน ขยัน ประหยัด ซื่อสัตย์ และอดทน ชีวิตครอบครัว นางคำตันศรีหวังใจ สมรสกับนายประสิทธิ์ศรีหวังใจ ปัจจุบันเป็นข้าราชการบำนาญ มีบุตรธิดาด้วยกัน2คน 1. นางสาวอัชราศรีหวังใจ ทำงานที่ประเทศเยอรมนี 2. นายณัฐิกรศรีหวังใจ รับราชการครู ณ โรงเรียนนครชัยประชาสรรค์ ตลอดชีวิตการรับราชการครู ของนางคำตันศรีหวังใจ เป็นครูผู้มากด้วยความสามารถ ตั้งใจสั่งสอนศิษย์ให้เป็นคนเก่ง คนดี เป็นเด็กมีคุณธรรมรุ่นแล้วรุ่นเล่า เป็นกัลยาณมิตรที่ดีของเพื่อนร่วมงาน เป็นแบบอย่างที่ดีในการคลองตน คลองคน และคลองงาน และเป็นตัวอย่างที่ดีในการดำรงชีวิตข้าราชการครูแก่คนรุ่นหลังสืบไป